ทำ ไอ เอฟ แล้วเวียนหัวนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ เมื่ออดอาหาร สี่สิบแปด ชั่วโมงขึ้นไป น้ำตาลในเลือดจะลดลง จนร่างกายคุ้นเคยกับระดับน้ำตาลที่ต่ำมากๆ หลังจากที่ออกฟาสแล้วกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตที่สูง จะทำให้ระดับน้ำตาลสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ร่างกายหลั่งอินซูลินออกมามากเกินไป ส่งผลให้เวียนหัวหรือมึนหัว วิธีแก้ง่ายๆ คือหลังจากที่ออกฟาสให้กินอาหารที่ย่อยช้า เช่น ไฟเบอร์ โปรตีน ไขมันดี เพื่อช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ และกินแบบนี้ สอง มื้ออาหารติดต่อกันนะคะ เช่น หลังจากออกฟาสก็คือมื้อแรกกินมื้อเที่ยง แล้วก็อีกมื้อหนึ่งก็คือมื้อเย็น ให้กินอาหารที่ย่อยช้าค่ะ เพราะว่าอาหารเหล่านี้กระตุ้นอินซูลินน้อย จะทำให้ไม่เวียนหัวหลังจากที่ออกฟาส ลองทำตามกันดูนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้น กดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่ทำ ไอ เอฟ ด้วยนะคะ